โดยโครงการฝึกอบรมหลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โรงเรียนบ้านเม็กและก็โรงเรียนบ้านข้าวสารนะครับ ผมมีปัญหากับสแตนไหมครับ สแตนตัดขาให้เลยนะครับ สูงโพด บังหน้าผม วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านข้าวสารครับ ท่านผู้อำนวยการสมานรัตนสุทธิให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดของโรงเรียนบ้านเม็ก และก็โรงเรียนบ้านข้าวสาร นะครับ โอกาสนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดธูปเทียนถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้เรียนเชิญครับกองตรง มาลัยกรเตรียมเลยนะครับ มาลัยกรฝั่งนั้นเตรียมขึ้นเลยครับ เรียนเชิญวิทยากรด้านหน้าครับ เชิญ ก็พนมมือครับ ถวายราชสดุดี กองนั่ง ข้าลูกเสือเชื้อไทย ใจเคารพขอน้อมนบ บาทพระบงพระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุ้นวุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพ้นสมสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทในดวงหทัยทวยราษฎร์ไม่คลาดเอ่ย กองลุก ขอบคุณคณะวิทยากรครับ กองนั่ง